หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย วันที่ 21 มกราคม 2568 นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดโครงการนัดพบแรงงาน ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยา ร่วมกับท็อปพลาซ่าสาขาพะเยาจัดขึ้นณลานโปรโมชั่น 2 ศูนย์การค้าท็อปพลาซ่าสาขาพะเยาอำเภอเมือง เพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่ประชาชน ได้มีงานทำมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อส่งเสริม ให้เกิดการจ้างงานช่วยลดปัญหาการว่างงาน และการขาดแคลนแรงงาน เพื่ออำนวยความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ให้แก่นายจ้าง สถานประกอบการและผู้สมัครงานให้มีโอกาสพบ และพิจารณาคัดเลือกกันโดยตรง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยบริการรับสมัครงานและสัมภาษณ์กับนายจ้างสถานประกอบการโดยตรงบริการรับแจ้งความประสงค์ไปทำงานต่างประเทศ บริการให้คำปรึกษาการไปทำงานต่างประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมาย บริการสาธิตการประกอบอาชีพอิสระ และแนะแนวส่งเสริมการประกอบอาชีพการออกบูธจัดนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานที่ให้บริการประชาชนตามภารกิจของหน่วยงานโดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยา ซึ่งมีตำแหน่งงานว่างในประเทศรวมทั้งหมด 795 ตำแหน่ง 3,580 อัตราตำแหน่งงานว่างต่างประเทศ โดยรัฐจัดส่ง ประกาศรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทย ไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่น โดยผ่านองค์กร M-Japan ประจำปี 2568 ครั้งที่ 1 เพศชาย ณ ศูนย์สอบกรุงเทพ ประกาศรับสมัครไปทำงานในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง กับนายจ้างบริษัทชินฮิงแลมลิมิเต็ด 3 ตำแหน่ง 4 อัตรา ประกาศรับสมัครไปทำงานภาคเกษตร ตามฤดูกาลสาธารณรัฐเกาหลีตำแหน่งคนงานเกษตร ตามฤดูกาลจำนวน 50 อัตรา ทั้งนี้ประชาชนคนหางานสามารถเลือกหางานผ่านระบบออนไลน์บนแพลตฟอร์ม ไทยมีงานทำ ซึ่งให้บริการทั้งเว็บแอปพลิเคชัน ที่เว็บไซต์ไทยมีงานทำ go.th และโมบายแอปพลิเคชัน หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานหรือสายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 ช่องทางการติดต่อสำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยาที่เว็บไซต์สำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยา ไลน์ เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดพะเยา หมายเลขโทรศัพท์ 054887263 สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน